อาจารย์มันคือสำบายแท้อาจารย์
สบายจั่งใด สาดก็บ่ได้เอามา
โอ้ บ่ได้เอาสาด <laughs> ต้องปูไว้ ปูอยู่คานอนพี่น้องเอ้ย ต้นสาดดิ ลำบาก นี่เขาเอิ้นหยัง นอนกลางดินกินกลางทรายเลยบ่ ลำบาก
ลำบาก <laughs>
อันลูกน้องได้อันผักขะแยงครับ ได้ผักขะแยง พุ่นได้ฮอดฝักข้าวโพดมาบัดนี้ เป็นน้ำมันเคียง พริกน้ำ ไฮดรอลิกบ่เปลืองเนาะ บ่เปลืองคือเกี่ยวข้าวแม่นบ่อาจารย์ อันนี้ซื้อสระพร้อมบ่นี่ ซื้อสระพร้อมบ่ ให้จักบาทนี่สระนี่ มึง บ่ได้ว่าค่าเครื่องสูบน้ำดอกนี่ ค่าน้ำมันสูบมันบ่พอดอก มิดจิลีอยู่ คูโบต้ามึงส่งยังนี่ รถไถ ส่งแล้ว 170,000 บ่ 170,000 เอาเงินไถนาหรือว่าเงินเกี่ยวข้าว
เงินขาย
เงินขายข้าว ตัวนี้เท่าไหร่นี่ ขายบ่นี่ เครื่องอัด
ขาย
เท่าไหร่
230,000
230,000 ได้กำไรหลายปานใดนี่ ขาดทุนเนาะ ทุนคืน ขายตอนนี้เลยแม่นบ่
ขายตอนนี้เลยนี่มาเอา
ของอิหยังนี่
แม็กซี่ 124 ป้ายเหลือง
คือหยังป้ายเหลือง
มันมีป้ายเหลืองป้ายขาว ฝรั่งเศสกับอิหยังก็ แคนาดา 0902454440 ครับ โทรมาเลย 230,000
กำลังอัดได้จักก้อนเหรอ
อัดบ่ทันได้หลายดอก มันน้ำ บอกได้ก็น้ำ
<laughs>
โอ้
อันไปไสได้เอารถเกี่ยวแล่นนำก้นก็ไปแต่ดึงรถไถนะ
หาอัดกินหน้าโคกนี่
หน้าโคกกับเฟียงบางๆ บัดนี้ บ่คุ้มย้อน
ขาย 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 ขาย
ขาย ขาย ลูกน้องจักบาท
พอได้อะ ส่งงวดรถเกี่ยวอะ ซื้อแน่ ซื้อแน่
เกี่ยวข้าวก็ได้หลายแล้ว สิมาอันนี้จังได๋ เกี่ยวข้าวว่าได้ 1,000 กว่าไร่ 1,000 กว่าไร่ก็เงิน 6-7 แสนเหรอ
ยังบ่มีปัญหาหยัง มัดทุกก้อน บ่มีแตก
รับประกันแม่นบ่
ใหม่เบิด ลูกปืนใหม่เบิด บูทอัดมาใหม่
แถมรถไถบ่อาจารย์
โอ้ย แถมเลย
ให้ไปส่งงวดเอาเด้ แถมบ่ บ่เอารุ่นใหม่บ่
เอารุ่นใดอีก
98
ส่ำนี้บ่ได้ดอก ง่ายกว่ากัน
มื้อละ 500 พอบ่น้ำมัน
เครื่องอยู่พี้มันหนืด หนืดแฮง
นี่มันติดแอร์นำเด้เนาะ มันเย็นบ่ล่ะเทิงรถอะ เครื่องเสียงเอาออกแล้วบ่
บ่ เอาไว้
มันเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้ นึกว่ามีเวลาเบิ่ง แนมหน้าแนมหลังก็พอแฮงแล้ว
ดินหนืดน้ำปีนี้โอ้ยไปหมดเลย
จมยังเทียนแล้วเนี่ย
จม2-3เทื่อแล้ว เออมีแต่หนืดหนืดลงไปว่าไร
อ่ะบักโต300,000กว่ามันยี่ห้อหยังเมสซี่หยังน่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
แต่มันคือขายถูกแท้
กะมันเก่านอกนี่มันอยู่ประมาณ370,000
อ่า
370,000 380,000แล้วแต่ร้าน แล้วแต่สภาพ นี่มันเก่าไทยแล้วทำนี่เลย
เออ
ถ้าไปซื้อเก่านอกว่ะนะพอ300,000กว่าอาจได้คือกัน
แต่16 บาทคือกันเนี่ย
แม่น ก็ไม่เห็นมันเสียเลยล่ะ
สั่งหน่อยบ่ทันได้กินเงินหมื่นบ่เนี่ย ฮะ
บ่ มีมาเฮ็ดไอ้ มื้อนั้นมันทอดมันสั่นซื่อ
เฮ็ดหยังต่อบ่เนี่ย
ฮะ
อัดเฟียงแล้ว
นอนเว้นเนาะ
นั่นเป็นใส่เงินกินบุญเก่าบ่
เออ
กินบุญเก่าบ่พอกินซ้ำ
บ่พอกิน ไปหาเฮ็ดหยัง
ใครอยู่มรดกหลาย ขายมูลกินบ่วะ
ไปหน้าปีละไรละไรวะ
เออ
ปีละไรก็บ่พอดอก
บ่พอค่างวด ขายบ่คูปตาขายดาวบ่ ให้ฟรีบ่เอาบ่ หึให้ฟรีบ่ให้ไปส่งงวดต่อไหม
เอาไปเลย ไปส่งเลยปีนี้ ส่งงวดเดือนกุมภา
อ่ะ
เอาไปส่งเลย
เอาไปซื้อๆเลย ดาวไปเท่าไหร่แล้ว
เอามา
300,000
310,000
ผู้ใดอยากได้นะครับเด้อ ขายคูปตาครับ108ไม่ได้ขายนะครับให้ไปเลยเปลี่ยนสัญญาส่งฟรี นั่นคุยเห็นว่าเม็ดบัตรแตกนะคุย
บ่ได้แตก
นะเออหยังนั่น เสียขาดบ่ ฮะ
ห้อยต่อมันมั่งมันเปลี่ยนก่อนไหมเปลี่ยนกับมัดบ่เนี่ย
นี่มันแตกไป2-3ละอาจารย์เอ้ยเบิ่งมันคุย
แตกก้อนเดียวนี่ล่ะ
นี่เลยให้มาได้
กับมันก้อนเดียวนั่นไหม
เออโอ้ เป็นตะเคียงมุนเนี่ยเหรอ
ก้อนเดียวนี่แหม ก้อนกันไปบ่แตกนั่นน่ะ
เอาขายนะครับ108ขายโอ้ไม่ได้ขายครับเปลี่ยนสัญญาเลยมันวะ
เอาเงินมาเลยถือเงินมาเลย
ถือเงินอย่าง
ถือเงินมาจ่ายค่างวด
เจ้าจ่ายค่างวดก็ถือว่า
ถ้าเปลี่ยนสัญญามันต้องให้จ่ายค่างวดล่วงหน้า3 เดือนน่ะ มันก็สิเดือนกุมภาเนี่ยมันก็เริ่มจ่ายมันก็ต้องเลย
ปล่อยเลยครับ ก็คือ รถแต่งไว้แล้วไล่เบาไล่ยังไว้เบิดแล้วเกี่ยวดันเฮ็ดเรียบร้อยเบิดข้อสปริงเฮ็ดเบิดแล้ว ยกตู้ยกหยังเรียบร้อยนี่ รถคล่องแห้งรับประกันเลยคล่อง
800 ไร่
อี 800ไร่ เหลือประมาณจักแสนจักล้าน
แต่ว่านี่ส่งยังงวดแต่ว่าดาวมาแล้ว
<laughs> เดาแล้ว เอา FC อยากได้
แต่ดีก็จะเอาเงินตัวนี้ไปดาวก็จะมาส่งงวด
เออ
เดี๋ยว
อันนี้มาส่งงวดเอาเลยครับก็คือว่าเจ้าโดดเป็นงวด2เลยแม่นบ่ล่ะ
เป็นงวดเลย
เป็นงวดเลยเจ้าบ่ต้องเอาไปนี่รถบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับเติมแต่น้ำมันพอ
เป็นรถใหม่เนาะ
ทำรถใหม่ป้ายแดง เป็นจั่งใดคือสิขาย
ขายซื่อๆ
ขายซื่อ
บ่มีอันนะ บ่มีหม่องจอดรถเต็มโกดัง
อังแฮงครับ มีแต่
ถมดินนี่ไปเฮ็ดหม่องจอดรถอีกแล้ว
อังอยู่แล้ว
เต็มเลยตอนนี้ แน่นเอียด
มีแต่รถห้าง
อย่างนี้เนี่ย
มีแต่รถห้างเลย แค่อยู่รถเบนซ์บ่อยู่แล้ว อยู่เบนซ์อยู่บ่วะ
อยู่
เออ รถเบนซ์อยู่ ฟอร์ดไปแล้ว
ไอ้ปึ๊ดแว่มันเหลือ
นอนเว็นมาดิ นอนเว็นแม่งมึง รถไถขายบ่รถไถ
เอาไว้อยู่รถ
โอ้ย
ไม่ได้ ส่งมาหลายแล้วรถไถ
เบิดนี่ไปไสต่อ คือเบิดงานแล้ว
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
เจ้านี่ว่าบ้าน
ไส
ติดทาง
ตัวไหน
นี่ติดทางนี่นะ หน้าคือบ่ นี่บ่นี่
คือบ่ไปถาม
อบต. หรือแกเป็นผู้ซอยหรือเป็นหยังก็
หน้าไหน ฟากนี้คือฟากพุ่น
ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้
มันตะรื่น
นี่ไง
ไปถามอ่ะ โอ้แม่นนะครับ ผมคือบ่ถามนะครับ นี่ๆๆ เราอยู่นั่นน่ะ นั่นนี่
แกบ่แม่นบ่
เอ้า ลุงเราเนาะ ถ้าเราอยากอัดมึงก็แล่นไปถามเลย อัดบ่ว่าซั่น
กายมาอัดให้แกอยู่เลย
ฮะ
กายมาก็อัดให้แกอยู่
เออ มึงก็บ่ถามนั่นเลยนะครับ นี่นั่นน่ะ ไปถามให้ใครกว่านอนเว็น สบายบ่ปีนี้อาจารย์ สบายบ่
สบาย
เป็นหยัง
บ่มีสาด
บ่มีสาด ช่วยไปเอาสาดมาให้เฒ่าแก่แหน่ ผูกเปลให้ผู้เฒ่าแก่นอนเนี่ยไป
อ้วนนี่แหละ
นอนอ้วน ปีหน้าเฮาย้ายสังกัดบ่ช่วย ฮะ ย้ายสังกัดบ่ ไปอยู่นำคันใหญ่เบิ่งสิได้ฮู้ คันแท้ก็บ่ต้องขุด เขาบ่ต้องเล็ม
เมื่อยไปหนาได้คันใหญ่
โอ้ บักแม่นนี่หลับคู่มื้อเลย หลับ หลับอย่างเดียว มาอยู่นำ โอ้ เฒ่าแก่นี่อีหยังน่ะ จักเขาขุดคันแท้ จักว่าเล็มเขา จักว่าอันสายไฮดรอลิก จักอีหยังอยู่ ปีนี้ไฮดรอลิกเขาจักถังปีนี้ 10 ได้บ่อาจารย์
เบิ่งเลยหลาย ถังหลายแฮง
เออ ถังนี่จนสิขายมือสองได้
แตกกัน 3-4 เดือน
เอา พอกันครับ สำบายดี